เฮียโจ้ไฮโลไทยใส่ดวดใส่เดาพี่น้องอ่ะใครใหญ่ใครประจำครับไอซีสปิน อ่ะพี่น้องหน้าเตาตัดสองตัว ตัดไปตัดต่ำไป โน่นๆเทือสิเห็นหน้าเตาของจีได้นี่ เห็นแต่หน้าไหล มาหน้าสอง หน้าสองมันเล่นง่ายอยู่เด้พี่น้องหน้าตัดสองหน้าตัดหนึ่งหน้าตัดสามนี่ให้โจมักแนวนี้นะมักตัด มันจะได้แท่งแบบสนุกสนานนะ เอียวสองวะ ดอกแรกตัดงาม สยามรัฐ อ่ะดอกต่อไปตัดสูงไปหน้าสองไปตามกราฟให้มัน perfect นี่แหละ กราฟใด perfect กับไปกราฟนั่นกราฟใดบ่ perfect กับบ่ไปกราฟนั่น เป็ดกับกาบกินราบกินก้อย เจ็ดใจใจได้กินก้อยกินลาบ ให้รู้ซึ่งรู้ทราบรู้สอย น้องหมอยคนงามยางเดาเขาเรียกว่า63
3 6
งามได้นี่เฮ็ดไว้เล่นไป 29,000อีไม่ต่อไปเฮ็ดโจก็ว่าสูงว่ะ สูงนะคือสิเบิ้ลสองว่ะวัดมันหนาสอง ต่ำหนาสองสูงหนาสอง อ่ะไหลไปสูงไปก่อน จังว่ากัน ฝากกดติดตามกดติดใจไว้ให้นำนะซองนี้ยอดวิวกันขั้นขึ้นไหลเฮ็ดโจสิแจกดอกมันบ่ขึ้นไหลนี่นะ เดี๋ยวรอก่อนนะกิจกรรมก็ได้พ่อแม่พี่น้องใจเย็นๆ664
4 6 6
โอ้ดอกนี้คูณไป4ดอก ขั้นเฮาแจกมันกะ นั่นล่ะอย่างว่านั่นล่ะคนเบิ่งหน่อยเนาะเอา ไปทางต่ำไป ดอกนี้เฮียว่ามาต่ำว่ะ ต้องกดย่ำได้นี่ ไป หน้าสองไหม เสยแหม โอ้ตัด11โคตรแม่งเลย
4
มันมักตัดจังซี่แหละอีห่านี่มันเป็นจังซี่อะหลายเที่ยแล้ว ว่ามันสิเข้าเข้ากับเข้านี่ หน้าต่ำต่ำสองหน้าแดงสองเอา เบิ่งแล้ว หน้าแดงสองอ่ะ จัดไป หน้าดองแสงหน้าแดงเอ้าตัดสูงหาแมงบ่ กูสิแท่งต่ำเนี่ยระบบมันเป็นเนี่ย ว่าให้กูแท่งพร้อมเอาบัดเนี่ย นานออกต่ำอีหลี
3 4
แหมเรียนเซ็นกูแล้วเนาะมึงเนาะ เรียนเซ็นกูแล้วเนาะ เอ้าบ่เป็นหยังดอกนักสั้นไง จวด ไปทั้งตำแม่มโลดเราสนใจแล้วกู ก่อนตีนไหลบ่ ก่อนตีนไหลก็ตัดหนีโลดแล้วเฮา อย่าไปสนใจ น้องหลาหมวยคำพ้อย เอวน้ำบัดนี้ เอวสองวะพี่น้อง
หนึ่ง สอง
เฮ็ดไปเล่นปอกเฮ็ดไปเล่นไปนี่ 78,000พุ่นน่ะป๊าดติเนาะ 78,000แสบแดดแสบดาก 70,000กากขึ้นสูงไปลวดดอกนี้วานลวดมั่นใจแล้ว เบิ่งจากลักษณะท่าทางนะคือสิมาทั้งสูงแล้วล่ะ ลางเทื่อเฮาก็แบบแท่ง ตามใจตัวเองบ้างก็ได้นะ <laughs> โอ้ยไหลเห็นวะ
สอง
มัน perfect มัน perfect ยาวมาแล้วนะเฮียอ่านตั้งแต่มันหลังๆเห็นบ่มัน perfect ยาวๆมากญาติมันแบบจังซี่ล่ะ มันกวนตีน ทางไหนมันก็ต้องตัดไปนั่นละไปทางอื่นทางไหนดอก อยู่หม่องเก่านี่ล่ะ เท่าในเงาเดากันไปจึกๆบ่ไปทางอื่นทางไหน บ่ไปแล้วไปทางอื่นทางไหน เป็นปลาใหญ่แล้วกินปลาข้อน้อย เปิดหกน้ำ โอ้เนี่ยมันเป็นจังซี่ล่ะ
หก
เนี่ยมันเฮ็ดโตบ่น่าฮักเนี่ยเปิดหาโคตรแม่งว่าจังซี่ ตายตาย เอาไปสูงตัวเก่า มึงตัดบ่ตัดบ่ สิตัดหรือบ่ตัด อีห่าฟาดตับฟาดไตใส่ใส่พุ่งมึงเอ้ยอีห่าอันนี้เป็นจังซี่ล่ะอีห่าอันนี้ <laughs> เอา เฮ้ย น้องเอา 3 3 4 3 5ป๊าดติเนาะ
สี่
เฮ็ดไปเล่นปอกเฮ็ดไปเล่นไปว่าแตกว่าดอกนี้ป๊าด79,000เอาละขอขึ้นนี่เสน่ห์ของมันนะ บอกแล้วอย่าเข้าตัดเอาตัดสูงกันไปสองตัว ตั้งไหนมันก็ต้องตัดว่ะ บ่ตัดบ่ได้ดอกจังหวะนี้ จังหวะนี้ต้องเข้าแล้วล่ะ อย่ามาเล่นตอกเล่นโตเล่นเต้าเล่นเด้าเจ๊กเจ๊กหลายมันก็บ่ดีบ่ได้หรอกอีหลาคำพ้อยสังกระมังโดกระมังเด้าเอา ให้มันรู้ซึ้งซะไป สาน้องเอาสิ นั่นล่ะจบข่าวรอบโลก
สี่ หก
ของเทียเต็มเข้าเด้ากันจึกจึก